รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
ระยะนี้ช่วงหน้าฝนนะคะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้เตือนโดยเฉพาะใน5จังหวัดนะคะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้เกิดฝนตกหนักน้ำไหลหลากเกิดดินสไลด์ที่จังหวัดตากค่ะเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำในลำห้วยนกแลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตรเสียหายนะคะจังหวัดปราจีนบุรีค่ะเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนราษฎรในพื้นที่3อำเภอนะคะก็มีอำเภอประจันตคามอำเภอนาดีและอำเภอกบินบุรีค่ะเบื้องต้นประชาชนได้รับผลกระทบกว่า500ครัวเรือนนะคะพื้นที่การเกษตรก็เสียหายกว่า500ไร่นอกจากนั้นสัตว์เลี้ยงก็ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ4จังหวัดจันทบุรีนะคะฝนก็ตกหนักอย่างต่อเนื่องมีน้ำป่าไหลหลากใน6อำเภอค่ะก็มีอำเภอมะขามอำเภอขลุงอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอนายายอามอำเภอเขาคิชกูฏและอำเภอท่าใหม่นะคะเบื้องต้นบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบกว่า 3,000 ครัวเรือนค่ะพื้นที่การเกษตรกว่า 16,000 ไร่มีผู้เสียชีวิตด้วย1รายนะคะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้สนับสนุนปฏิบัติการเข้าให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ5จังหวัดตราดนะคะเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเขาสมิงและอำเภอเมืองตราดค่ะเบื้องต้นส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบ80ครัวเรือนพื้นที่ทางการเกษตรกว่า 26,000 ไร่ทีเดียวค่ะสำหรับการคาดการณ์ลักษณะอากาศและพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังพยากรณ์อากาศนะคะว่าอีก24ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมได้พัดผ่านในทุกภาคของประเทศไทยค่ะก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ในจุดเสี่ยงนะคะเฝ้าระวังและรับฟังข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ